โอ้ อืม เด็กดีของลุงฝันร้ายเหรอคะเนี่ยหื หืฝันร้ายเหรอคะ
ลุงช้างไม่อยู่มดตะนอยเลยฝันร้าย
โอ้นี่ลุงช้างกลับมาแล้วนี่ไงคะ นะคะไม่ร้องนะคะ มาเด็กดีเนี่ยจะต้องไม่ฝันร้ายรู้ไหมคะ
ลุงช้างก็อยากทำงานดึกสิคะ
ไม่ได้หรอกค่ะมันเป็นงานรู้ไหม อ่ะนอนซะนะคะนอนซะมา นอนซะ และพรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยลุงช้างสัญญาเลยว่าจะเล่นกับหนูทั้งวันเลยดีไหมคะ
จริงนะคะ
จริงสิคะลุงช้างเคยโกหกหนูซะที่ไหนล่ะคะ นะคะรักกันรักกัน นอนซะนะคะเด็กดี นอนนอน